เมนูภูไทยอีกหนึ่งเมนูนะคะก็ต้องปอกออกจากเปลือกมันแบบนี้ค่ะ ต้มไว้แล้วก็แช่ฟรีซหรือว่าแช่ตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นเดือนพู้นเลยจ้ะขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่ผักสะแงะพี่น้องเบิ่งค่ะค่ะ
บ่แม่นไก่แบบธรรมดาเดะครับ ว่าแม่นสีเหลือง ว่าแม่นขมิ้นครับผม โอ้โฮ คั่วไก่หอมหอมครับผม
เบิ่งลูกสาวพี่น้องเบิ่งหลานสาวสิไปฉีดวัคซีนเฮ็ดอิหยังให้ก็บ่ได้
ย่องแยะ
จ้าจ้าก็ต้องยกมือด้วยจ้า
อาดพี่น้องอืมแกงไก่เสื้อไหวครับพี่น้องมันนี้
เมนูภูไทยจ้า
หอมผักสะแงะเนาะซายเนาะ
นี่ค่ะ
นี่ครับผม
ขาดบ่ได้เด้อขาดบ่ได้เด้อผักสะแงะพี่น้องเอ้ยค่ะอร่อยสวัสดีค่ะชาวมาลีสวัสดีค่ะโอ้โอ้กำลังปีนรถค่ะสวัสดีตอนเย็นนี้เจอผู้ใหญ่ทำยังไงเนาะลูกสาวแม
อะลูก่อะอะอะ
เร
มานี่ขามานี่ขา
็ว ใครจะได้กินขนมต้องสวัสดีก่อนนะคะ
มานี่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 ฟังคุณแม่ก่อนลูก
จ้า
เอาขนมมาหล่อนะ
สวัสดีตอนเย็นๆจ้า มารีจิอ้ายสิพาขี่รถเล่นในซอยขับเบาๆเด้อลูกเด้อ กลับมาฟังนี่กับสองตายายได้อิหยังน้อมื้อนี้จ้า
เป็นนักเสียพี่น้องเลยสวัสดีค่ะทางนั้นห่วยมันออกอีหลีบ่เท่านี้น่ะ
ไม่มันเป็นดอกแล้วบ่พอ
ออกแล้วเล่น
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ได้ของฝากจาก เอฟ ซี ผู้เลิกก็ลูก
อ๋อเดี๋ยวอ่านชื่อเพิ่นก่อน อันนี้เป็นของฝากจากคุณเกตค่ะ ชื่อเพจเพิ่นชื่อว่าสุรัตน์ฟาร์มเห็ดราชบุรีค่ะ
ออกดอกเด้ออินเอ้ย
เพิ่นฝากเสื้อเห็ดว่าเป็นเห็ดขอนขาวจ้ะมาให้
เดี๋ยวกันนะตัดพี่น้องกัน
แล้วก็มีอันอันนี้นำค่ะ
เสือเห็ดไข่
เห็ดเชื้อเห็ดตะไคร้
ยังมียาแคปซูลนำอยู่
แม่นค่ะ
อันเห็ดปวกก็มี
เออ
ซื้อเฮ็ดบ่นี่ก็ได้
แม่น
แม่น
โอ้ว่ามันยาแคปซูล
เพิ่นเพิ่นก็ส่งวิธีการเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวซายสิพาพ่อไปปลูกแต่ว่าเราเบิ่งในนี้ก่อน
อืม
นี่เพิ่นว่าเป็นเห็ดขอนขาว โอ้บ่แม่นอยากออกพอแรงแล้วบ่นี่ป๊าดคือหลายแท้
โอ้หลายอันอยู่ตัวนี้ไหมขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ เอฟ ซี ที่ส่งมาคือ
มันน่ะออกดอก
ไปปลูกเห็ดสิเลยมันอ่อนอยู่บ่จ๊ะ
เด้อดอกใหญ่ๆเด้อ
อันนี้เด้
โอ
อันผู้ใดอยากได้อันแบบว่าเสื้อเห็ดไปปลูกจั่งซี้ก็สุรัตน์ฟาร์มเห็ดราชบุรีนะคะ
้ อืม พี่น้องหลายเด้เพิ่นเฮอมา
นี่ค่ะเพิ่นมีจำหน่ายแล้วก็มีเป็นเพจสอนเกี่ยวกับการเฮ็ดเสื้อเห็ดจ้ะ
สามสี่ห้าหก
ส่วนอันนี้
สิบ สิบสิบห่อ
ของอันหวาย
สิบเสือ
เมืองสกลนคร
สกลนครของนิโค
คุณนิโคเพิ่นแวะมาหาจ้ะก็เลยได้หวายมาให้นำบัดนี้นี่ทรายคือวางแผนว่าสิเฮ็ดหวายต้มไว้แล้วก็สิรอให้เห็ดออก <laughs> แล้วทรายก็สิอ่อมใส่กัน พี่น้องรอเบิ่งเด้อว่ามันสิสำเร็จบ่แต่ว่าตอนนี้สิซ่อมหวายไว้ก่อนจ้ะ
ก็สยานว่าได้กินแกงไว้คุณนิโคกินก่อน
เดี๋ยวหวายเราฟรีซไว้
บ่
แม่น
ดึงเบิ่งแล้วบ่เฒ่า
เราต้องรอเห็ด เห็ดนี่จากวิธีทำที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
บ่
อันเห็ดน่ะ ประมาณเจ็ดมื้อเถาะพ่อ คันตามวิธีทำของเพิ่นแม่น
บ่ เจ็ดมื้อนี่มันเห็นเห็นดอกมัน
คือในสี่ห้ามื้อนี่ให้ไปวางรดน้ำไว้แล้วบัดนี้จั่งมากรีดข้างใน แล้วก็รดน้ำต่ออีกสองสามมื้อเพิ่นบอกว่าเห็ดมันจะออก
วิวิธีนี่ต้องพาพ่อเอสเด้อพ่อมี
แม่นแม่นเพิ่นส่งวิธีอย่างละเอียดมาให้แล้ว
คนจากวิธี เออเอาขอบคุณหลายๆเด้อครับ
จ้า
คุณเกตครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณนิโคนำเด้อครับ
อืม
ที่เธอไหวมาอ้อม
จ้า
ได้อยู่ได้กินมันก็ได้ยายเดี๋ยวเราเปาะซอย
ตูดออกซะก่อนเถอะตูดเห็ดเฮาออกซะก่อน
ขอบคุณหลายๆทุกคนทุกท่านครับ
จ้า
เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตาม
เดี๋ยวสิอ่อมหวายสู่กินแซ่บๆแล้วค่ะ
เป็น
อันตอนนี้นี่ วิวของเราเป็น <laughs> กอกล้วย กอกล้วยยักษ์เถาะพ่อ
มาเอาตัวนั้นเข้ามาบัดทีนี้
เบิ่งหวีกล้วยเลา
นะ ตัวนี้ตูดไปเอาตัวนั้นเข้ามาใส่กาบมัน
ตอนนี้กำลังสิแลงๆแล้วจ้า
จั่งสิเฮ็ดง่าย
เฮ็ดไว้
ตูดไป
นึ่งข้าวเป่าไฟ
ที่ทันได้เขียงต้องไปหาเขียง
มันเด็กแหงน่ะ
โอ้วุ่นวาย <laughs> ขนาดเฮ็ดอยู่สองคนเด้อน่ะ
หวายเป็นแต่แซ่บกัน
เราต้อง เราต้องปอกออกจากเปลือกมันแบบนี้ค่ะ
อ่อนดีแท้
อืม
แต่ว่าอันเพิ่นซ่อมมาให้อย่างดีเลยค่ะ เพิ่นขูดหนามขูดอิหยังแล้วล่ะ
แม่นบ่มีการปัก
นี่เราก็สิเอาอ่อนๆข้างในมัน
แต่ว่าก็ปักจักหน่อยอยู่ดอก
หวาย เอ่อ เผื่อบางคนยังบ่รู้เนาะจ้ะ มันจะเป็นพืชที่มีรสขม
แต่ว่าน้องเนตรดาวเลาบอกว่า
อืม
ต้องซื้อโฟร์เวนเด้อเด้อแม่เอ้ย
มีรสขมจ้ะ แต่ว่า
ผู้ลางคนก็มัก
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
โอ้ยสำหรับพ่อน้อยสมัครแหล้ว
อืม เออ พ่อน้อยน่ะเลามักคัก
บอกเลยว่ามัก
ขมนอนพอหน่อยนะ
มักหวายขมแซ่บครับพี่น้อง
เวลาเราไปต้มแล้วความขมมันจะลดลงเหรอ เวลาเรามาอ่อม มันเป็นเมนูภูไทอีกเมนูหนึ่งจ้ะอ่อมหวาย
อ้อมเสื้อกบเสื้อปลาเอ็นเสื้อไก่ครับพี่น้อง
จ้า
แกงเสื้อแต่ยานางก็แซ่บครับหวายนี่
จ้าเดี๋ยวรอมาชมเมนูภูไทนำกัน แต่ว่าขอเวลาให้เห็ดมันออกก่อนจ้ะ
ถ้ามันมีท่านอ้อท่านก็
คันอยากกินมื้ออื่นก็สิไปซื้อซะก่อน
ไปซื้อตลาดบ้านเรา
แม่น
จ้า
ก่อนเนาะ
แม่น
โอเค
เอาแล้วรอเบิ่งกันเนาะโอ้กูเบิ่งอยู่
วันเสาร์นี่ล่ะ
สวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> หลังจากที่เราเตรียมเห็ด เอ้ย ปลูกเห็ดไว้ เริ่มมีเห็นหนึ่งดอกตะเปาะตะแปะ นี่ทรายก็มาไว้ทางหลังบ้านให้มันแบบว่า ชื้นๆร้อนๆจักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็รดน้ำอิหยังตามเพิ่นบอกล่ะ แต่สิ่งที่ทรายเห็นเปลี่ยนแปลงมีหนึ่งดอก รดน้ำวันละสองถึงสามครั้งว่าซั่นจ้ะ ใส่กะโหดไป เดี๋ยวรอเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้เฒ่าพ่ออดบ่รนทนบ่ไหวเลาต้องการกินแกงหวายแล้วจ้ะ ทรายไปตลาดซื้อเห็ดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเฮ็ดแกงหวายกินนำกันจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิทำการอ่อมหวายแล้วจ้ะ เมนูภูไทอีกหนึ่งเมนูนะคะ ผู้ใดอยากทำตามก็ลองมาเบิ่งตามเลยเด้อค่ะ อันนี้เป็นตะไคร้ค่ะ ทรายทุบแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อย สำหรับอันนี้ก็จะเป็นหวายเฒ่าแม่ต้มไว้แล้ว อันผู้ใดเอามาแล้วยังบ่ได้เฮ็ดก็ต้มไว้แล้วก็แช่ฟรีซหรือว่าแช่ตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นเดือนพู้นเด้อจ้ะ
ฮอดปีบ่ครับ
บ่ฮอดแล้วจ้ะ เพราะว่ากินเบิด อันนี้เห็ดค่ะ พี่น้องเลือกใส่เห็ดอิหยังก็ได้ มื้อนี้ทรายเอาเห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวกับเห็ดบดเข้ากันที่สุดจ้ะ ผักขา ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่ผักสะแงะ อ่ะพี่น้องเบิ่งคักคักผู้ใดก็ถามทรายว่าผักสะแงะคือหยังทรายก็บ่รู้สิตอบว่าจั่งใด คันทรายไป search ใน Google นะภาคกลางเอิ้นว่าผักชีไลผักหอมไลผักหอมแย้อิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็มีผักอีตู่มื้อนี้ใส่สามหอมจ้ะ น้ำยานาง ข้าวเบื่อจ้ะตำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาละลายไว้ในน้ำยานาง นั้นเป็นชาเขียว นี่ค่ะ แล้วก็ ส่วนมากเลยที่เพิ่นเฮ็ดสิใส่ไก่บ้านเด้อจ้ะ แต่บางคนก็ใส่เป็นกระดูกหมูหรือว่าหมูสามชั้นก็ได้ ซี่โครงหมู หรือว่าแต่ถ้าพ่อเลามักที่สุดคือใส่อั่นปลาไหลกับกบจ้ะ แล้วก็อันนี้ตำพริกกระเทียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
หือ
เชฟก็มีเชฟกระทะร้างแล้วนี่
เต็มหม้อหูขาด
<laughs> หม้อนี้บ่ทันได้ยอมถิ้มจักเที่ยครับผม
อืม บ่ใส่บ่ถิ้มเด้อจ้ะ มันใส่ได้อยู่ ใส่ลงไปค่ะ เราสิเอาไก่นี่ไปคั่วกับ อั่น เครื่องสมุนไพรแล้วก็ใส่เครื่อง อั่น หยุกคือเถาะพอกัน ปรุงรสค่ะ
ทรายเลาบ่ให้ต้องถ่ายหน้าเลาหลายครับผม
น้ำบ่อาบ
ก็เลยแบบว่าจั่งซี้ล่ะครับ อยากให้ถ่ายหน้างามงามให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ
บ่มีดอกค่ะ <chuckles>
นี่ก็นี่ก็ผงชูรส
สอนโสด ผลิต น้ำปลานิดหน่อย มื้อนี้ใส่น้ำปลาเด้อมื้อนี้ น้ำปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพ่อน้อยซอยเดิมสนใจสั่งได้ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับผม ผู้ใดสนใจสินค้าพ่อน้อยซอยเดิมครับ เบิ่งจากทาง YouTube ครับ มันจะอยู่ตรงมุมขวาล่างจะขึ้นคำว่าผลิตภัณฑ์ครับผม สามารถสั่งจองสั่งซื้อกันได้ครับผม น้ำปลาร้าพ่อน้อยซอยเดิมครับ ทำกับข้าวอาหารอีสานนี่ โบ๊ย ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวบ่นั่นปานใดนี่ใส่น้ำปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมเข้าไปนี่แซ่บครับผม ผัวรักผัวหลง
จ้ะ วันนี้ทำกับข้าวใช้เตาถ่าน แล้วเราก็จะคั่วให้มัน มันแห้ง พูดว่าอะไรวะภาษากลาง เกรียม
ให้มัน ให้มันกร้าม
<laughs> เกรียมเกรียมค่ะ มันแห้งเนาะบ้านเรา
เบิ่งเบิ่งแหน่ครับ ไก่ก็บ่แม่นไก่แบบธรรมดาเดะครับ ว่าแม่นสีเหลือง ว่าแม่นขมิ้นครับผม
ไก่บ้านเด้อจ้า บ่แม่นไก่เหนียวเด้อนี่เด้อ
แน่ะ บ่แม่นเพิ่นทาขมิ้นโพดบ่ครับทราย
โอ้ย คันเพิ่นหมั่นทาก็ให้เพิ่นทาโลด
<chuckles> เว้าหยอกซื่อซื่อเด้อครับ แม่ค้าครับผม แม่ค้าที่ไปซื้อไก่นำประจำคือเพิ่นเก่งครับผม เพิ่นไปหาคัดเลือกไก่
บ่ค่ะอันนี้ไปตลาดบ้านเรา
อ้าว บ่ เนี่ย ก็บ่ให้ตำเว้าจักหน่อยเนาะ
ฮะ
<chuckles>
เอ้า
โอ้โฮ คั่วไก่หอมหอมครับผม ใส่ใบ
มื้อนี้ทรายบ่ได้เอาหวายมาคั่วนำเด้อจ้า เพราะว่าหวายนั้นเฒ่าแม่ต้มแล้ว
ย้านมันเละบ่ครับทราย
แม่นค่ะ มันต้มแล้วแช่ตู้เย็นไว้นั่นน่ะค่ะ
ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้ครับ เบิ่งแหน่ครับ
ใส่หมดโลดบ่
อืม อันนี้ก็ อุ๊ย แม่น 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 แม่นตูดบ่ครับทรายนี่
นี่เด้อ
โอ้โฮ เหลียง เหลืองแบบ เหลืองแบบบักคักเลยครับผม
เดี๋ยวรอไก่มันอันนี้จักหน่อยค่ะ
นี่ ๆ ครับผม เอ๊ย อ้ายต่ายมาเยี่ยมมายามพ่อน้อยซอยเดิมครับ
เจอน้ำเวลาเป็นเออได้เป็นสอทอนี่
ดี
<laughs>
นี่ธรรมดาเด้อพี่น้องเลยจะอาชีพขายเนื้อเพิ่นก็ยังได้เป็นสอทออีกครับพี่น้อง
ใจแฮง
<chuckles>
สุดยอดเลย
<laughs> ได้ย้อนมา
ดีใจนำ
ตั้ง
ทำกั้ง
เออตั้งใจทำงานครูบ้านนั่นละอย่าว่าแต่ว่าทำตังได้อยู่วัด
ครับผม
<laughs>
ตำบลเฮาละไปเออ
ดีใจนำหลายหลายครับผม
ซอยเดียวผมได้เป็นได้เนาะ
ครับครับดีใจครับดีใจครับ
นะกินแกงอันนี้น้ำพะไยบ่
<chuckles>
เอาแม่พ่อใหญ่เลาะมาเล่นนำซื่อๆมีงานศพ
มื้อนี้
เนื้ออ้ายต่ายขายใกล้หมดแล้วครับผม
แต่เขาเจ้าเคยเป็นพร้อมก็เลยยอมเขาเจ้า
นี่ครับ ใส่หวายก่อนครับผม
แต่ว่า อั่น บาดเขาให้คืน
โอ้ย
บาดเขาให้คืนนี่นะ
ส่องไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ราคา ห้าพัน นี่ก็สิให้
ตอนนี้แม่ปางมาเป็นแม่ครัวแทนทรายครับทรายไปอาบน้ำครับผม
ไปเฮ็ดเป็น ก็สิให้หัวละหมื่น
อาบน้ำให้น้องมะลิบ่ครับแม่ครับ
คันบ่ก็สิให้หัวละห้าพัน
แม่น เพิ่นอยู่ยากแล้ว
เออให้เป็นมื้อหา ไปมา
โอ้ย เดี๋ยวรอเห็ดสุกก่อนครับ
เพราะว่า
คืออวดตัวดี
มันเหลือมันเอามื้อนี้
วันนี้โทรบอกว่า
มันคือมาเห็นแต่ในคลิปแต่เนาะแต่ในคลิปมันหลายมือแล้ว
เสียเสียดายเด้อว่าตาย
เออเสียดายเด้ว่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าสิทักไปหา
ใส่ผักลงไปพี่น้องเอ้ยโอ้ใส่น้ำหน่อยโพดละมาใส่นี่
เออ กินหอมบักใหญ่
มันแซ่บนะตาย
โอ้แต่ว่าคันมือคนหลายฉันบ่กล้ามาดอก <laughs> อายเพิ่น
อ่าคือเก่าแล้วไอ้
คนหลายโพดว่ะมันเป็นผ้าป่าเว้ยว่ะ
คุณมีโคเพิ่นมามื้อนี้
คนไทยน่ะมันบ่
สอทอม สอทอมาเยี่ยมเด้อพี่น้องมื้อนี้
เสื้อดำน่ะ
อาดพี่น้องอืม แกงไก่เสื้อไหวครับพี่น้องมื้อนี้ หอมเด้หอมหวายหอมผักอีตูครับทึ่งเห็ด หอนขาวพร้อมเด้อพี่น้องพุ่นนะ มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับพุ่นนะ แต่ว่าสำหรับพ่อน้อยนี่มักหวายกว่ามักไก่พุ่นนะไปละปงละบาดนี่สุกละพี่น้อง
<chuckles> ครับ โอ้ หอม หอมอีหลีครับ หอมผักสะแงะครับผม โอ๊ย อารมณ์ดีจังเลยค่ะ
ทราบหรอบ่ใช่
ตายแล้ว
ลูกสาวทำอะไรคะ
หายไหนแม่เฮ้ยเฮ้ย
อื
ลูกสาวกำลังมัดผมค่ะ
มนี่ลูกสาวจะไปไหนนะคะ
อ่ะเจอผู้ใหญ่ทำไงคะเจอผู้ใหญ่ทำไงคะลูก
เจอผู้ใหญ่ เจอผู้ใหญ่ทำไง
เดี๋ยวคุณแม่สอนว่าเจอผู้ใหญ่ทำยังไงทำก่อนค่ะ
เจอผู้ใหญ่ค่ะ
อ่ะคนช่วยของแม่อ่ะนั่งดีๆ เอ้าจะได้เล่นไหม งั้นคุณแม่ไม่เล่นด้วยนะถ้าหนูไม่ทำอ่ะ มึงลูกสาว
อารมณ์บ่ดีเลยพี่น้องมัน
พี่น้องมึงหลานสาวสิไปฉีดวัคซีนเฮ็ดอีหยังให้ก็บ่ได้
มามามาแม่แม่ทำเอง
อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆกันค่ะย้อนแยะ เออจ้าจ้าก็ต้องยกมือด้วยจ้า
อันนั้นเด็กเพิ่นบ่ให้คุม
เออ
ใจเบียร์ไหม หนึ่ง หนักที่โพ่สอง
ไหนเจ้าไหนเจ้าหญิงพุงใหญ่
สาม เจ้าหญิงพุงใหญ่อยู่ไหน
วันนี้หนูจะไปหาคุณหมอให้ทำอะไร ฉีดจี๊ดจี๊ดตรงไหนคะ
เอาร้องเพลงดีกว่า
หนูจะไม่ร้องไห้ใช่ไหม
เอา
หม่ำอะไรกินแล้วอยู่เลย
ไปไปไป เอานี่ไงเพลง
บุขี้ผู ขี้ผู
เอาเอาเอาอายอาย
ขี้ผูอุ้งลุง
หนูอย่าไปซื้อขนมบ้านใครคะ ขนมบ้านใครซื้อขนมบ้านใคร บ้านใครขนมน่ะ
มื้อนี้สิพาน้องมะลิไปฉีดวัคซีนเด้อครับ <laughs> โอ้ยออนซอนแดดเนาะครับทรายเนาะ
มือนี้ใช้คนทุกอย่างมาซักกัน
พ่อเว้าหยังกับอั่น
โอ้อันคุยอันเรื่องคุณสำลีซะเนาะเราว่าหลานเรามาเป็นผู้จัดการอยู่โรงน้ำแข็งเงินบ้านคำกังเอ๊ะกุชินาร่ายเราเราก็ไม่ได้ว่าบ้านคำกังห้วยคันว่าลีเทพน่ะก็อยู่บ้านพ่อน้อยเลยเด้อซั่นดอก
อ๋อ
เออฟังย่าคุยกับทีมงานโรงน้ำแข็งเพิ่นครับคุณสำลีซั่นเนาะคุยเดี๋ยวมื้ออันตอนไปบ้านดงน้อยน่ะซั่นดอก
ครับ
บ้านพ่อน้อยก็อยู่ห่างโรงน้ำแข็งประมาณกิโลกว่าๆครับอยู่ด้านหลังครับ
บ้านพ่อหน่อยมีโรคน้ำแข็งได้
ตอนไปเก็บเห็ดก็ยังแย่งกันเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะในคลิป <laughs> นั่นละหลังโรงน้ำแข็งครับมาพี่น้องบ้านนี้มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
น้ำแข็งเดี๋ยวนี้ถุงละจักบาทครับพ่อครับ
โอ้ย สามสิบห้าบ่ลูก
อืม
แม่นอยู่เพิ่นทอนหกสิบห้าบาท
สามสิบห้า สามถุงร้อยแม่นบ่ครับ
บัว
จังหวะก็มีเคยเอาฮอดสามถุงเพราะบ้านพ่อน้อยก็
สามสิบห้า สามสิบห้า
สองมื้อเอาถุงนึงคันแน่นแดดๆแน่ก็มื้อละถุงครับช่วงนี้มันก็
ครับ
บางมื้อก็ฝนตกมันก็มีค่อยอันนี้ก็ดอกครับพี่น้องมื้อละแดดฮ้อนก็เออซ้ำว่ามื้อละถุงล่ะครับยังอันนี้เด้ คันไปซื้อร้านค้าก็ได้อยู่แต่ว่ามันมีสะดวกซ้ำเพิ่นมาส่งเฮ้อเพิ่นมาลงถังเฮ้อเพราะโอ้จะแม่นดีได้ลงน้ำแข็งก็ได้ว่าดีเทพแน่แล้วก็ของกันเพิ่นแล้วก็บ้านห้วยเพิงนำ
สีมงคล
เออปีมงคลครับ
มาเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินอ่อมหวายจ้ะ เมนูผู้ไทยจ้า โอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะ
ป๊าด หอมผักสะแงะเนาะทรายเนาะ
นี่ค่ะ
นี่ครับผม
ขาดบ่ได้เด้อขาดบ่ได้เด้อผักใส่แงะพี่น้องเอ้ยคันอ่อมหวาย
โอ้เห็นจั่งซี้แล้ว คิดฮอดแต่พ่อเซียงล่ะครับผม อ่อมหวายนี่ครับ โอ้ย
เลาไปกินอยู่เมืองใหม่แล้ว
<chuckles> ครับผม
มื้อนี้เราจะกินกับ อั่น แจ่วปลาร้าตอนพริกดิบค่ะ พ่อน้อยซอยเดิม พี่น้องคนใดสนใจหรือยังบ่รู้ว่ามันมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ เป็นแจ่วปลาแดกตอนพริกดิบ พริกบ้านเรา เรามาคั่วหอมหอมตำกับปลาแดกตอน เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งจ้ะ อันนี้มัน อั่น ทรายจิกไว้ อั่น เมื่อวานส่งให้พี่ให้น้องแล้วค่ะ เอามาไว้ท่าจ้ำนำ
สินค้าบ่ได้ใส่สารกันบูดเด้อครับ
แม่นค่ะ
แบบว่ามัน การเก็บ
อุ้ย
โอ้ ตาแซ่บคักขนาดเด้อครับซาย
อืม ตอนปลาแดก
โอ๊ย
เนื้อแจ่วเป็นประมาณนี้อะค่ะ มีตอนปลาแดกอยู่ในปุกประมาณต้องสามตอนขึ้นล่ะจ้ะ
สามตอนสี่ตอนล่ะครับผม
สามถึงห้าถึงหกพู้นล่ะ คันมันตัวน้อยทรายก็ใส่ให้หลายจ้ะ
กระปุกละจักบาทล่ะครับซายครับ
เจ็ดสิบห้าบาทขาดตัวค่ะ
ครับพี่น้อง
ก็เฮาเดียวซะแล้วมื้อนี้กับแกงหวาย
อ่ะค่ะพอ
มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับทุกมองทุกบอลมากินแกงหวายเสือไก่เด้อมัน ถึงเฮ็ดพร้อมเลยพี่น้องเฮ็ดขอนขาวนำ
เห็ดขอนขาวที่ปลูกได้หนึ่งดอก
พ่อน้อยนี่ต้องใส่หวายก่อนแท้แน่นอนครับผม
แท้ๆแล้วลูก
<chuckles>
หาตอนนั้นโคโลนี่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 แนวนี้พี่น้องอย่าไปผ้าเด้ออย่าไปจักเขื่อนหน่อไม้เด้
อ๋อ
บางบ้านเพิ่นอันฝานคือหน่อไม้โอ้หมดรสชาติเด้อพี่น้อง
เสียฟีลเดียว
ต้องโคโลอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าสำหรับพ่อน้อยสมักอย่างนี้
บ้านย่าทรายเด้ แต่กี้แกงใส่หน่อไม้
มีได้บ้านลุงทูนว่าเพิ่นฝานคือฝานหน่อไม้นี่บางๆนะ
บ้านย่าก็เอาไปเฮ็ดคือกันเทื่อแรกเลย
บ่
บัดนี้เพิ่นก็จั่งรู้ว่ามันต้องอ่อมใส่อิหยังจั่งซี้นะ
โอ้ย
คือคันอยู่ในท้องถิ่นที่มันบ่มีก็บ่มีเลยเดะ จ้ำนำแหน่พอ เป็นใด
แซ่บอย่างครับ
ข้าวหมดติ๊บครับผม จังหวะนี้
ย้ำอีกจะคำกันนะพี่น้อง
ตำแรงค่ะพ่อ
มันแซ่บนะ อืม อืม สุดยอดพี่น้อง
<chuckles>
มันแซ่บเลยลูก
เอาอันนั้นตะไคร้เด้อครับซาย
โอ้คือใหญ่แท้
ตะไคร้ครับ ตะไคร้เด้อครับซาย
หวายล่ะมั้ง
ตะไคร้
มันหวายบ่พ่อ
เอายำเบิ่ง
เบิ่งว่ามันตะไคร้อยู่ลูก โอ้ว่ามันหวายหวายหวาย
หวายฮ้วย
เอาหวายบ่ครับ <chuckles>
อืมเบิ่งคักๆก็มันหวายตัวนั้น
อืม เสือทรายโลด
คันตะไคร้มันเหลืองกว่านี้เนาะนี่มันมีสีขาว
มันแข็ง
อืม ยำกรุบ
อืม
ๆ ซดน้ำ ซดน้ำ ซดน้ำ
ก็บ่ขม มัน สิว่าจั่งใด ขมอำลำอะค่ะ
อา แม่น ๆ ครับ
ขมกว่าหน่อไม้ขึ้นมาจักหน่อยหนึ่ง
คนบ่กินขมก็สามารถกินได้ครับผม
กินได้อะ
เนี่ยครับ โอ้ย พ่อน้อยฉีกปลาแดกให้เบิ่งแล้วครับ
พี่น้องซื้อได้ไปแล้วเด้ออย่าลืมครับคันเดี๋ยวแซ่บเพื่อถึงดี นี่ ปลาแดะปลาซอยห้อง
อ้อ
ตับโหครับอย่าถามอย่าถามหาโหมันได้มีได้เด้อพี่น้องเอ้ย
คัน ผู้ใดอั่น คันผู้ใดใส่ปลาแดกบ่สะใจก็ซื้อปลาแดกตอนพ่อน้อยไปนำจักปุกหนึ่งคู่กันจ้ะ
ก็จะมีตัวน้อยตัวใหญ่ผสมเดี๋ยวใกล้ๆเคียงเดี๋ยวละครับนี่เนื้อของมันครับ อืม
อื้อฮือ หอม <chuckles> หอมห่วย ๆ ครับ <chuckles>
คำเข้าก่อนนะบัด
บ่เหม็นบ่คาวเด้อปลาแดกพ่อน้อย
เป็นเรียบร้อยแล้วครับผม หมัก หมักเป็นเรียบร้อยแล้วเดะครับนี่
นี่ มีแต่แซ่บกับโน ไปเดี๋ยวละตอนน้อยๆพอบีลงครับ
อู้
เดี๋ยว
เบิ่งกลางเด้อ
โอ้ย พี่น้อง
กระเทียมกับมินิตำแหละคักเด้อพี่น้องเพื่อได้ยำหอมๆนำ
กระเทียม หอมแดงหมู่นี้ หรือว่าพริกหมู่นี้ เราบ่ได้บดเดะครับ เราตำเอาครับ <chuckles>
แม่นค่ะ คันพี่น้องได้รับแจ่วไปสิรู้เลยว่าทรายตำเองทุกครก
โอ้ย คือมาอยู่จั่งซี้น้อ ตัวเดียวอันเดียวครับผม
<laughs> เอาอยู่บ่พ่อสิปาดเครื่องให้
ไม่เอาเลยลูก
<laughs> พ่อเอานี่เด้อปีกปิลิตนี่
กินหลายหลายซายจั่งสิได้จ่มดีดีครับผม
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นนำจมเป็นบ่
<laughs>
ตอนนี้สเต็ปการจ่มยังบ่ทันได้ถึง
เอ๊ะ แนวพอน้อยมาก
โอ้ยคัน
นี่พี่น้องนี่ ขอจักสองท่อนหน่อยเด้อใหญ่ๆ
จัดเลยครับพ่อครับ พ่อน้อยมักกินหวายครับผม
นี่แนวทรายมักที่สุดในไก่
อืม
ตำ ตำ ตำก็ ตำก็งึดผู้ชายอยู่เดะ หม้องเนื้อหลายหลายหม้องแบบว่านี่ <chuckles> เนี่ย ให้ตั้มกดวางก่อนบ่ครับ
อืม บ่เป็นหยังค่ะ กินไก่มันก็ต้องแหงกระดูก คันผู้ใดกลืนกระดูกลงไปนี่แปลกเลย
บ่ตั้มนึกว่าแต่คาแข้วดอกหวาครับ
บ่แม่น <chuckles>
อืมเฮาท่าเนาะ ครับแล้วก็ขอบคุณคุณนิโคนำเด้อที่เพิ่นเอาส่งอันเอาไว้มาส่งให้อยู่ให้กินครับพี่น้องแซ่บอีหลีครับครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ มื้อนี้แกงไก่เสื้อหวายถึงผักคะถึงเห็ดขอนขาวเฮาเดี๋ยวผักสะแงะนำแก้วประเดะตอนโอ้สุดยอดครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อทุกคนทุกท่านครับ
กินข้าวพร้อมพ่อพร้อมแมงวันค่ะ
มะลิเพิ่นนั่นเฮิรนไปเทิงเฮิรนละกินละมะลินะยายปางอยู่เป็นหมู่